นะอ่ะแล้วต่อมาเขาบอกแป้งแต่งหน้าก็ต้องเลือกนะเลือกที่มีคุณภาพดี
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยคือเป็นคนหน้าขาวหน้าใสอยู่แล้วแต่ว่าเลือกแป้งไม่เหมาะกับตัวเองก็จะทำให้หน้าหมองคล้ำแล้วก็
ค่ะ แต่ฉันจะไม่ชอบ
หน้าดูเทาๆได้
เลือกแป้งที่เข้มกว่าหน้าที่ดำกว่าหน้าคือเบอร์สองเบอร์สามจะไม่ใช้เบอร์หนึ่งตลอด
เบอร์หนึ่งแต่ส่วนมากถ้าไปซื้อที่เคาน์เตอร์จำได้ไหมเวลาไปซื้อเคาน์เตอร์เขาจะบอกว่าน้องคะใช้แค่เบอร์นี้ก็พอเบอร์นี้ก็พอจริงๆอ่ะบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปทำงานหรือเราต้องไปอะไรจริงๆเบอร์หนึ่งเป็นสิ่งสำคัญเลย
แต่จะซับเอา อืมอืมอืม ใช่ แต่แป้งจะบอกว่าไม่โอเคมากถ้าสมมติว่าต้องแต่งแล้วทำให้หน้าดำ
อืม
ไม่โอเคมากจริง
เซ็งมากเซ็งมากในแต่ละวันถ้าเกิดแต่งแล้วหน้า
ๆอืม
drop
ตอนที่ฉันไปทำงานไงที่เราไปทำด้วยกันนะ
อืม อืม
เขาแต่งหน้าได้ตอนนั้นเขาลงรองพื้นได้แบบเออแบบเข้มมากอ่ะเออแล้วมันไม่เหมาะกับผิวหน้าเราอ่ะ
ออกชมพูมากจำได้ อืม ใช่ นะจริงๆ
หน้าแบบทึมไปเลยตอนนั้น
ต้องมีหลายเฉดไว้นะว่านะคือรองพื้นก็ต้องมีสักสองเบอร์อยู่แล้วแป้งก็ต้องมีสักสองเบอร์แล้วแต่งานด้วยแล้วแต่คืองานแต่ละงานแสงมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ อืม ค่ะ อืม
นะก็ต้องดูเลือกนิดนึงแล้วก็แป้งก็ต้องเลือกที่มันมีคุณภาพดีนิดนึงไม่ใช่แบบซื้อแป้งโหลๆมาใช้อันนี้ก็จะแบบทำให้ขึ้นผื่นแล้วก็
ใช่ แต่แป้งเราโหลบางทีก็โอเคนะ <laughs> ก็เริ่มคิดไว้เหรอใช
เออเออที่เราซื้อกันใช่ไหมเออ่ นะแต่ว่าอันนั้นก็โอเคนะ
อืม
ทาตัวก็เลิศทาหน้าก็โอเค
เออ
เป๊ะดี
ทาตัวยังได้
อ่ะและยังมีอีกเขาบอกว่าเคล็ดลับที่แบบว่าทาปากให้แจ่มติดทนนาน
ค่ะ เออทำยังไงเนี่ยอยากรู้เพราะว่าลิปสติกไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่
อันนี้บางคนเนี่ย บางคน ชอบทาลิปสติกแบบไหน เป็นเนื้อ
เนื้อ matte เนื้อ matte เพราะว่าไม่ชอบ
ธรรมดา
gloss ไม่ชอบที่แบบวาวๆเพราะว่ามันจะโดนผมแล้วมันก็จะป้ายติดหน้ามันจะมันอะไรเงี้ยไม่ชอบชอบเนื้อ
อืม
matte
เนื้อนี้แหละเขาบอกว่าติดดีที่สุดแต่ว่าทาแล้วใช่ปะแล้วก็ซับทิชชู่แล้วก็ซับซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม จะติดทนยิ่งขึ้นเหรออืมเดี๋ยวต้องลองไป่ใช้ดูนะ
อืม ใช ใช่ไหมคุณผู้ชมต้องลองนะคะวิธีนี้ถ้าเกิดแบบใครที่
ค่ะ
ติดลิปสติกแต่ว่าเอ๊ะ
อืม
พอทานข้าวก็ไปหมดแล้วดื่มน้ำก็ไปหมดแล้วอันนี้ลองทำเหมือนที่น้ำบอกดูทารอบหนึ่งแล้วก็เอาทิชชู่ซับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทาซับอีกรอบหนึ่ง
ทาอีกรอบนึง
อันนี้ก็จะติดทนนานยิ่งขึ้น
จะติดยิ่งขึ้นนะ
นะและสุดท้ายก็บอกว่าเรื่องขนตาเอ๊ะบางคนบอกว่าปัดมาสคาร่ายังไงก็ดูไม่หนาดูไม่โดดเด่นตาก็ไม่สะพรึงเลยอันนี้บอกว่า
อืม ใช่ แม่ลังเลย
ให้ลองปัดครั้งแรกแล้วก็พอต่อมาเนี่ยใช้แป้งฝุ่นเนี่ยปัดปัดปัดแล้วก็
ค่ะ อืม
ซ้ำด้วยมาสคาร่าอีกรอบหนึ่งรับรองโดดเด่นแน่นอน
อืม อืม
อันนี้เทคนิคใหม่
ตาจะได้เด้งๆนะ
สะพรึงอย่างแน่นอนนะ
อย่างนี้หน้าหนาวอย่างนี้นะคะก็แต่งหน้าแล้วก็ใช้แป้งเลือกเครื่องสำอางให้ถูกแล้วกันเนาะน่าจะได้แบบสวยติดทนตลอดทั้งวันเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วช่วงหน้าช่วง
ใช่ค่ะ
special ดารา
Special ดารา
อาจจะมีดาราคนไหนมาฝากกันนั้นเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง Special ดาราแน่นอนช่วงนี้เนี่ยทุกคน
ค่ะ อืม แน่นอน
รอดูอยู่เอะ
ใช่เราดูอ๊ยู่ว่าเอ๊ะวันนี้จะมีดาราคนไหน
ค่ะ
จะมีพัฒนาการดาราคนไหนมาเปรียบเทียบมาบอกให้ดูว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปยังไงผลงานเขามีอะไรบ้างวันนี้
เออ คนนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นแบบว่า
เราก็มาบอกกันเหมือนเดิม
นางเอกเขาเรียกอะไรนะพันล้านปะหรือ กี่ร้อยล้าน
ใช่ 100 ล้าน
เกินสิเกิน
เออ 500นะถ้าจำไม่ผิด
เกินรู้สึกว่า ถล่มเลยอ่ะ
เออจากที่มียอดหนังที่เคยทำสถิติมาเรื่องเนี้ยเก็บเรียบหมดเลย
ร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรื่องนี้เขาทะลุไปกว่านั้นอีกจ้าแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบเก่งมาก
เออ ใช่ คืออาจจะเรียกได้ว่าอาจจะมาเปรี้ยงเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้
เออตอนแรกก็ถามว่าดังไหมก็ดังแล้วนะแต่ตอน
เออ ในระดับหนึ่งใช่ ยังไม่เปรี้ยงไง
ตอนนั้นเปรี้ยงเลยอ่ะ
อืม
มาดูกันดีกว่าว่าเป็นใคร
จะเป็นใครไม่ได้นะคะนอกจากใหม่ดาวิกา
ค่ะ อ่าแล้วคนนี้ก็บอกว่าอีเวนต์เพียบนะจ๊ะเห็นอัพลงอัพรูป
อ่า โอ้เข้ามาแบบว่าแน่นขนาดนะคะ
นะ
เพราะว่าเป็นนักแสดงฝีมือที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่นะคะ
ค่ะ อืม
อายุอานามเนี่ยนะคะไม่ต้องถามค่ะเพราะว่าน้อยกว่าเราอีก
น้องยังเด็กอยู่แต่เฮ้ยความสามารถเนี่ยไม่เด็กนะจ๊ะขอบอก
ใช่ อ่าแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่มหาวิทยาลัยแล้วนะ
อืม
แต่ว่าก็ตามเราปีหนึ่งอย่างแนทอยู่ปีสี่ตอนนี้เขาก็อยู่ประมาณปีสาม
ปีสาม
อืม
นะ
น่ารักหุ่นดีสวยคือถ้ามาเทียบกันแล้วดูไม่ออกว่าใครอายุเยอะกว่าจริงแต่ดูด้วยรูปร่างเขาดูโตกว่าแน่นอน่นะเพราะว่าเขาทำงานอยู่ในวงการบันเทิง
ก็ สวย คือ ใช แล้วก็ลูกครึ่งด้วยใช่ไหมอืม
เป็นลูกครึ่งอะโตเร็วอยู่แล้วพัฒนาการเร็วก่ว่าแบบคนไทยอยู่แล้ว
ใช นะ
เนาะสำหรับสาวสวยที่หน้าหวานมากๆนะคะเล่นละครได้ทุกแนวเลยจริงๆนะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นแนวบู๊
ใช่ หวานแนวบู๊เออ
โรแมนติกคอมเมดี้หรือว่าจะเป็นแนวดราม่าชีวิตรันทดนี้
ก็เล่นได้
ร้องไห้ถล่มทลายก็เล่นได้เพราะว่าพี่มากไม่มี
จำได้เรื่องหนึ่งที่ร้องไห้ถล่มทลายเลยเล่นกับพี่เวียป่ะเหมือนอ่อนแออะเหมือนโดนกลั่นแกล้งตลอดเวลา
อืม อืม แต่ว่าพอมาเล่นอย่างที่บอกนะคะว่าภาพยนตร์ที่สร้างรายได้ถล่มทลายอย่างพี่มากพระโขนงนั่นเอง
<laughs> เล่นกับมาริ อ่านะ
ก็เหมือนเล่นได้อยู่หลายบทบาทนะทั้งเป็นตลกด้วยนะตอนนั้นที่ต้องเล่นใช่ไหมดราม่า
ถล่มทลาย แล้วฟันดำๆ
ดราม่าก็ต้องเล่น
<laughs> อ่า
เออเรียกได้ว่าเก่งจริงๆนะคะ
คือทุกบทบาท
ใช่แต่ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยคุณใหม่ดาวิกาก็ประกบกับพระเอกแม่เหล็กช่องเจ็ดก็คือพระเอกคนที่อยู่แถวหน้าเนี่ย
ค่ะ
หลายต่อหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณเวียอย่างที่บอกในเรื่องเงากามเทพหรือว่าจะเป็นออฟชนะพลจากเรื่องเหนือมนุษย์นะคะหรือว่าจะเป็นวินทาวินจากละครเรื่องดอกแก้ว
อืม ค่ะ
อย่างโดมปกรณ์ลำก็คู่มาแล้วในแบบเรื่องนี้ก็ถือว่า
อืม
สร้างเรตติ้งได้ดีเหมือนกัน
ค่ะ
ที่เรื่องตะวันทอแสง
คนเราเนี่ยก่อนที่จะเป็นดาราได้เนี่ยก่อนที่จะโด่งดังได้นะว่าต้องดิ้นรนหลายๆสิ่งหลายอย่างอ่ะกว่าจะได้มาถึงขั้นเนี้ย
อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยสบายสบายเดินเข้ามาก็เป็นได้
เออ ใช่เพราะว่าทุกคนมันต้องมีความพยายาม
แต่อีกอย่างหนึ่งเขาก็ที่เขามีเห็นได้ชัดเลยก็คือความกตัญญู
ขวนขวาย ใช่
เพราะว่าเขารักแม่มากไปไหนเนี่ยนะก็ต้องแบบว่าแม่ไปด้วย
นะ อืม
เออเป็นแบบว่าเด็กดีแบบว่าสุดๆ
ค่ะ
ไม่เหมือนเราไปไหนสมมติไปเที่ยวผับเนี่ยแม่รอหน้าผับนะ เฮ้ยเคยเจอจริงๆไอ้นี่เหมือนล่าสุดมันจะมีงานที่ไปเที่ยวกันกลางคืนแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไปด้วยตัวเองแต่ว่าเห็นผ่านอินสตาแกรมของใครก็ไม่รู้เออประมาณว่าแม่เหมือนเขาก็ไปเมนในอินสตาแกรมเพื่อนเนี่ยประมาณว่าเนี่ยจะเลิกหรือยังรอ
เออ ค่ะ แม่รออยู่ข้างหน้า
เออเนี่ยรอคนชื่อนี้อยู่ยังไม่ออกมาเลยรู้สึกว่าแบบฮะแม่รอไปเที่ยวด้วยเหรอ เปรี้ยวไปไหมทำไมแม่ไม่เข้าไปด้วยกันเลย
เฮ้ย แต่มีเพื่อนน้ำอ่ะก็แบบไม่ได้รอข้างหน้านะจ๊ะคือแม่ไปด้วยเลยคือแม่ชวนเที่ยวเที่ยวด้วยกัน
อืม อืม
กินเหล้าด้วยกันงงมาก
เออดีอันนี้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นพ่อของเพื่อนแต่เที่ยวร้านเดียวกันนะ
อืม อืม
เออเป็นร้านแบบนั่งกินธรรมดาโอ้โหอายุขนาดนี้นี่คือก็ต้องนอนแล้วนะนอนอยู่บ้านแล้วนะนั่นก็ยังออก
ชนแก้วเฮ้ยพ่อ
เอามี
<laughs>
เออ
ด้วยกัน
ก็เก๋ไปอีกแบบ
อืม
นะแต่ว่าเขาเกิดหลังจากเราปีหนึ่งในนี้เขียนว่าอยู่จริงๆไม่ได้เรียนแล้วเนาะเอ้ยไม่ถึงว่าไม่ได้เรียนโรงเรียนแล้วจบ high school แล้วคืออยู่มหาวิทยาลัยรังสิต
ค่ะ อืม
อืมเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที
อื
อืม
ม
ก็เขาบอกมาว่าสวยมาก
สวย
หุ่นด
ดูในีรูปก็แบบ คือนำว่าเขาผอมนะถ้าดูตัวจริงนะเออถ้าดูตัวจริงดูผอม
อืม แต่พอออกกล้องก็จะดูพอดีใช่ไหม
ใช่ ก็ออกกล้องก็ยังดูผอมดูกระดูกสิให้แบบอืม
อืม เรามันกระดูกคนละเบอร์กันเพราะฉันเบอร์ใหญ่กว่า
เออคนละเบอร์จริงๆ <laughs> ยิ่งแค่ชั้นเนี่ยเนื้อหุ้มกระดูกแบบ
ส
สามชั้นอะ
ุดๆเออ นะแต่ว่าเขาก็เป็นหนึ่งในเด็กของคุณเอสุภาชัยนะจ๊ะ
อื ม
อย่างงี้
พี่เอใช่ไหม่เป็นคนแบบปั้นมาแต่ช่วงนั้นก็
<laughs> ใช เด็กในสังกัด มีทุกคนอืม
มีปัญหานิดนึงแต่ตอนนี้ก็โอเคละลงตัวแล้วอืม
อ๋อใช่เขาไม่เขาเคยเป็นอดีตผู้จัดการของคุณเอสุภาชัยแต่ตอนนี้เขาก็อาจจะแบบว่าได้ออกมาแล้วเออ
อืม ใช่แต่เคยที่แบบมีข่าวที่แบบโน่นนี่นั่นนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเคลียร์แล้วโอเคแล้ว
ใช่ อืม ใช่โอเคเขาก็ห
อืมั
นกลับมาทำงานด้วยตัวเองเนาะอาจจะมีคุณแม่นี่แหละคอยสนับสนุนเออดูแลอยู่นั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วนะแต่ผลงานของใหม่เนี่ยเยอะ
อืม เยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากจริงๆนะโหไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราบอก
อืม ว่าจะเป็นอีเวนต์นะอย่างที่บอ่ก
ใช ตะวันทอแสงเนี่ยชอบมากเล่นกับพี่โดมปกรณ์ลำนะคะ
อืม นะ
อ่าแต่สาวน้อยนาตะเกียงแก้วภาคสี่ก็เล่น
เออนะ
อืม
คือได้หลายบทบาทจริงๆแล้วก็พูดถึงเรื่องใบหน้ากันบ้างดีกว่าที่แบบว่าก่อนเข้าวงการมา
ใช่ <laughs> ค่ะ
คือถามว่าลูกคือเขาเป็นลูกครึ่งอยู่แล้วแล้วก็น่ารักคือสวยอยู่แล้วไง
ยังไงอย่างนั้นนะ ใช่ อืม คือเขาหน้าเป๊ะอยู่แล้วนะ
แต่พอมาแบบเข้าวงการก็ต้องพัฒนาตัวเองปะเออมันก็จะแบบยิ่งเปรี้ยงมันก็เลย
อ๋อ ใช่ ทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้แหละว่าเขาไปทำยังไงอะนะ
ใช่
เขาดูแลตัวเองยังไง
แต่ว่าคือมันก็ยิ่งเปรี้ยงกว่าเดิมแล้วก็คือทำให้ผลงานเนี่ยก็มีเข้ามาเรื่อยๆคือ
ใช่
เรียกเงินในกระเป๋าได้อ่า
แต่ว่าอย่าง
เพิ่มความสบายให้ตัวเองได้
ตอนนั้นที่เคยดูในกองละครนะที่เขาไปบุกกองละครแล้วยาย่าได้เล่นตอนนั้นเขาก็มีเป็นเหมือนเซตหนึ่งเป็นกล่องของเขาเลยในนั้นก็จะมีเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารที่แบบไม่ให้ไขมันอ่ะ
อืม ค่ะ อืม โอ้โห
เออ เขาจะมีวิธีดูแลตัวเองของเขาถึงบอกไงเขาอาจจะทานอาหารเสริมหรืออะไรอันนี้ก็ไม่ทราบนะ
แล้ว คือถ้าเป็นเรานะในเซตหนึ่งจะเป็นอะไรนะ
ใช่
พวกเนื้อไก่พวกเบอร์เกอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นเขาเป็นแต่ผักอย่างเดียว
กินแต่นั้นกินไม่เลือกจริงๆนะ
เออ
รู้สึกว่ากินสลัดผักกินไม่ได้มันไม่อยู่ท้องอ่ะ
น้ำ คือน้ำแล้วแต่ช่วงว่ะคือแบบถ้าช่วงหนึ่งแบบอยาก
อืม
diet ก็คือ diet จริงๆแต่พออีกช่วงหนึ่ง
อืม
เฮ้ยเริ่มทำไม่ได้แล้วว่าคือเกิดมาทั้งทีกินไม่ได้หรือไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องกินแต่ละแต่ช่วงก็พอรู้สึกว่าอ้วนขึ้นก็ต้องลดลงหน่อยนึง
อืม นะ แต่สำหรับใหม่ดาวิกาก็ติดตามผลงานได้เรื่อยๆ
อืมฝากติดตามผลงานด้วยละกัน
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขายังมีผลงานอยู่อีกเยอะเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วเนาะแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะ
นะ ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะ นั่นก็คือ B1 นั่นเองที่ช่วยให้คุณนั้นขาวเนี่ยสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะและผลิตภัณฑ์ซิลวี่นะคะที่ช่วยให้รูปร่างของเราเนี่ยสวยกระชับนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง
ค่ะ
INTV และ TVD ค่ะวันนี้แนทกับน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ